สวัสดีท่านสุทัศน์ครับ เรือดำน้ำครับเรือดำน้ำครับ ห้ามสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเลยว่าท่านสุทัศน์บอกไม่หนุนแล้ว
โอ้ย ไหมคะ
โทษน้อง พี่เคยให้สัมภาษณ์เรื่องนี้มาตั้งแต่พฤษภา 60 ตอนที่จะซื้อเรือดำน้ำลำแรก
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้พอจะจำได้ไหมนะครับ ก็คือให้สัมภาษณ์ว่ามันไม่สมควรที่จะซื้อหรอกนะครับ เพราะบ้านเมืองมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเราไม่ได้เงินเหลือเฟือนี่ใช่ไหมฮะเราต้องดูแลพี่น้องประชาชนซะก่อน นะและที่ สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
รัชกาลที่9นะท่านยังไม่สิ้นพระชนนะ ท่านเคยมีพระดำรัสว่าไอ้อ่าวไทยเนี่ยมันตื้นเขินนะครับ ซื้อดำน้ำไม่ได้หรอกมันเข้ามาก็มองเห็นหมดอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ฝั่งอันดามันก็ตามนะ มันนอกจากจะออกไปทะเลเล็กเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นแล้วท่านยังย้ำว่าเรื่อง ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญกว่านะครับแต่ว่ารัฐบาลคสช.เนี่ย นะตอนนั้นยังรู้สึกว่าเป็นคสช.
ค่ะ
นะกับไม่ฟังท่าน ก็ไปดำเนินการเรื่องจัดซื้อ จัดจ้างกันไปเลยต่างๆทำนองนั้นก็ได้รับการคัดค้านมากนะซึ่งจะเห็นว่าพวกนี้ ไม่รักษาบันจริงหรอก แอบอ้างสถาบัน
ค่ะ
นะครับหาผลประโยชน์จากสถาบัน แล้วเอาสถาบันไปเครื่องมือโจมตีคนอื่นเขาเหมือนอย่างตอนเนี้ยเรื่องเด็กๆนักเรียนที่ชุมนุมกันนะ
ค่ะ
นักเรียนก็ชุมนุมเพื่อจะคัดค้านคุณประยุทธ์เนี่ยแหละ ว่าคุณประยุทธ์ควรจะออกไปแล้วคุณประยุทธ์เป็นตัวปัญหาของบ้านเมืองก็ไปเอาเรื่องชังชาติเรื่องอะไรต่ออะไรไปใส่เด็กเขาซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วนะครับ ที่พอเรื่องนี้นะครับ ถามว่า รัฐบาลหรือคุณประยุทธ์เนี่ย หรือกองทัพเรือเนี่ยรู้ไหมตอนนี้บ้านเมืองอยู่ในสภาพยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ก่อนหน้านี้ก็จำได้ใช่ไหมว่า รัฐบาลต้องกู้เงินมาโดยตลอด
อืม
นะพอมีวิกฤตโควิด นะก็ต้องกู้มา1 ล้านล้าน
ค่ะ
เพื่อจะมาแก้ไขปัญหานะครับให้กับพี่น้องประชาชน ถูกไหมแล้วจากนั้นในปีงบประมาณเนี่ยที่ตั้งงบประมาณมา 3.2 ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ สุดแล้วเป็นไง ไม่พอมันเกินดุลก็ต้องกู้เขา นะครับ200,000 กว่าล้านเลยไงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วมันใช้มาใช้มาเก็บภาษีไม่เข้าเป้า นะถ้าประชาชนยากจนอย่างนี้จะภาษีมันจะเข้าเป้าเนี่ยก็จะกู้อีกนะครับซึ่งความจริงเพดานมันใกล้จะติดเต็มทีแล้วนะครับ กูจะกู้จนกระทั่งให้กู้ไม่ได้เลยกู้นี่มันก็มีปากถุงกันนะน้อง มันพอรู้ไหม นะครับนะมีค่าปากถุงเหมือนกัน ก็จะกู้มาอีกนะ ถ้าถามอย่างเงี้ยนะถามว่ากองทัพเรือก็ดีซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเรือดำน้ำเนี่ยนะ ถามว่ากระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นต้นสังกัดของกองทัพเรือเนี่ย นะโดยคุณประยุทธ์เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเองเนี่ย ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านเข้ามานะครับในสภาได้ไงจนกระทั่งสภาต้องตั้งกรรมาธิการ นะครับพิจารณาเรื่องงบประมาณนี้
ค่ะ
แล้วพอมาถึงตรงเนี้ยนะ การบริการก็เห็นด้วยว่าไม่ควรจัดซื้อหรอกนะเพราะเศรษฐกิจของประเทศยังมีปัญหางบประมาณควรจะใช้นะครับในสิ่งที่จะเป็นเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนมากกว่านะครับ นะ ซึ่งฝ่ายค้านเนี่ยมีอยู่4เสียงไม่เอาด้วยนะครับแต่ฝ่ายรัฐบาล ซึ่งประกอบไปด้วยพรรครัฐบาลพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ แล้วก็ ภูมิใจไทย นะ พยายามจะซื้อให้ได้ก็ต่างคนต่างเอื้อน่ะ กูสนับสนุนให้มึงซื้อเรือดำน้ำมึงก็สนับสนุนให้กูทำนู่นทำนี่ด้วยเลยใช่ไหมต่างคนต่างเอื้อรัฐบาลเพราะฉะนั้น4-4มันชนะประธานซึ่งมาจากพลังประชารัฐเนี่ย ก็เลยตัดสินให้ซื้อซึ่ง โดยอ้างว่าเฮ้ยเดี๋ยวประเทศอื่นเขาไม่เกรงใจ นะแล้วควรมันมีไว้ประดับนะอะไรต่างๆนะมันบ้าเปล่าถ้ามึงอยากจะซื้อเนี่ยนะพูดตรงๆนะ ถ้าเรื่องของคุณเงินของคุณไม่เป็นไรแต่เนื่องภาษีของประชาชนนะ เวลาคุณจะใช้เนี่ยนะคุณต้องคำนึงมากกว่าเงินในกระเป๋าคุณอีกถูกต้องไหม กระเป๋าคุณในกระเป๋าตัวเองเนี่ยจะซื้อสู้ไร่ฟุ่มเฟือยก็ทำไป แต่เงินภาษีของประชาชนเนี่ยก็บอกแล้วมันเป็นของประชาชนก็ต้องให้ไปสู่ประชาชนนี่นะบ้านเราเนี่ย ระหว่างบ้านกับรั้วเนี่ย ถ้ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งคุณจะสร้างอะไรก่อน คุณก็ต้องสร้างบ้านก่อน ไอ้รั้วไว้ทีหลังไม่ต้องมีก็ได้ถูกไหมรั้วเนี่ยปลูกต้นไม้ขึ้นมาก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องไปสร้างรั้วในที่ใช้งบประมาณจำนวนมากหรอกเหมือนเราการป้องกันประเทศเนี่ยนะครับเรามีแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นถามว่ามันมีสงครามอะไร อยากจะรู้นะผมเห็นแต่ไอ้เครื่องบินรถถังเรือดำน้ำนะ เรือรบอะไรต่างๆเนี่ยนะมันไม่ได้ใช้อะไรเลยมาแต่โชว์วันเด็กอย่างเดียววันดีคืนดี ตก ตายจริงว่าฮะมันน่าอับอายขายหน้า เพราะเวลาไปซื้อของเขาก็ไม่ได้เอาของใหม่มาให้เราหรอกนะ ก็เอาของเก่านะปะผุนะทำมาซ่อมมาขายเรานะครับเหมือนเราเนี่ยมีของดีๆเราก็ใช้ของดีสิ ถูกไหมฮะส่วนไอ้ของเก่าไม่ได้ใช้ไงก็ขายไม่ขายก็เรียกว่าสวนแก้วมา เอามารับบริจาคไปจริงเปล่าไอ้นี่ก็เหมือนกันนะจีนก็ดีสหรัฐก็ดีที่มันขายอาวุธให้เราเนี่ยมันเอาของเก่าที่มันไม่ใช้ นะ มาขายเราทั้งนั้นนะครับนะแล้วพวกนี้ก็หลับหูหลับตา นะครับ เพราะอะไรเพราะมีคอมมิชชั่น นะครับเอาไปประชาชนตาสีตาสาอาจไม่รู้หรอกว่าการซื้อเหล่านี้มันมีคอมมิชชั่นไหมนะบรรดาสสทั้งหลายรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับหรือข้าราชการระดับสูงทั้งหลายมันก็รู้ว่าต้องมีคอมมิชชั่นใช่ไหมเห็นไหมอย่างที่ ท่านประธานชวนเนี่ยนะส่งเรื่องที่กรมอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยนะ ถูกสสเรียกเงินน่ะ อันนี้มันมีหัวคิวกันตลอดสสเห็นว่าเฮ้ยมึงก็ทุจริตกันมากเลยกูก็เอาแบ่งกูมั่งสิเลยเรียกเขาเงี้ยก็เลยเป็นเรื่องอะไรเงี้ยส่งมาให้พี่ดำเนินการซื้อเรือดำน้ำก็เหมือนกัน นะ ใครได้ล่ะ กองทัพเรือ นะ ใครได้ล่ะกระทรวงกลาโหมอะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะมีเงินมาซื้อเสียงได้ไง เวลาเลือกตั้งทีไรเนี่ย ก็มีแต่ข่าวซื้อเสียงซื้อเสียงอย่างล่าสุดเนี่ย เลือกตั้งที่สมุทรปราการหรือก่อนนั้นที่ลำปางที่พรรค เราเนี่ยส่งลงไปแข่งขันกับเขานะก็มีการซื้อเสียงตลอดลำปางก็ซื้อเสียงเยอะแยะสอบก็ไม่เสร็จเลยก็รีบรับรองแล้ว สมุทรปราการนี่ก็ซื้อเสียงกันนะครับผมก็เพิ่งส่งกกต.ไปดูซิจะกล้าประกาศรับรองอีกไหม ถ้ายังสอบไม่เสร็จอะไรต่างๆนี้นะเพราะเรื่องแรกผมก็ดำเนินคดีแล้วล่ะนะทั้ง เลขากกต.ลงมาเรียกมาสอบเลยในกรรมาธิการนี่ส่วนกกต.เราเรียกเขาไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเอง นะทีนี้ก็จะเห็นว่าเนี่ยนะมันไม่ได้คำนึงถึงภาษีพี่น้องประชาชนเลยเอาแต่ประโยชน์ตัวเองเป็นหลักนะครับ แล้วเนี่ยผมก็เพิ่งอ่านคลิปหลังจากที่มีเรื่องเรือดำน้ำนะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้สหรัฐก็กำลังสร้างโดรนขึ้นมาเพื่อตรวจจับเรือดำน้ำอะไรต่างๆใช่ไหมโดรนเนี่ยตัวนึงใช้งบประมาณ360ล้านบาท
อืม
นะครับมาจับเรือดำน้ำลำละหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเขาไปถึงขั้นนี้แล้วหมายความว่าเรือดำน้ำเขาไม่เอาแล้วเขากูจะใช้โดรนไล่จับมึงนะมีจรวดขีปนาวุธถล่มเรือดำน้ำด้วยต่างๆแล้วเราเขาไม่ใช้แล้วเราก็ไป ซื้อมาใช้อย่างเงี้ยนะครับ นะซื้อตัวละหมื่นกว่าล้านลำละหมื่นกว่าล้าน นะแล้วเขาเอาโดรน360ล้านมาจับ นะมาไล่ยิงเราเนี่ยไม่อายขายขี้หน้าเลย
แล้วตอน
มันเลิกได้แล้วนะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะไม่งั้นพี่น้องประเทศชาติจะไม่เจริญสักที
ค่ะ
นะ
แล้วตอนที่รัฐบาลได้บอกไหมคะในที่ประชุมว่าเอ๊ะวัตถุประสงค์อะไรที่เราถึงจำเป็นจะต้องมีเรือดำน้ำอะค่ะ
ก็อ้างเรื่องความมั่นคงของประเทศ
อืม
อ้างเรื่องหน้าตาของประเทศนะครับนะฟิลิปปินส์ก็มีสิงคโปร์ก็มี นะยกเว้นลาวเท่านั้นที่มันไม่มีทะเลมันถึงไม่มีเรือดำน้ำใช่ไหม
อืม
ก็แค่นั้นนะ
เห็นบอกว่าครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์เองเขาก็บอกว่าเขาจะไม่โหวตสนับสนุนเหมือนกันอันนี้เชื่อไหมคะท่าน
พรรคประชาธิปัตย์ผมเห็นคุณองอาจออกมาบอกไม่โหวต สนับสนุน
ค่ะ
แล้วคุณติ๊กอ่ะแม่เลี้ยงติ๊กอ่ะ ในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ยเข้าไปทำไมไปโหวตให้ล่ะ นะครับหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์ คุณคุมแม่เลี้ยงติ๊กไม่ได้
อืม
ผมยังให้นโยบาย หมอเรวัตเลยการที่ซึ่งเป็นการบริการชุดนี้บอกถ้ามีเรื่องนี้นะต้อง ขวางให้ได้นะ ไม่เอาต้องคำนึงที่พี่น้องประชาชนเป็นหลักแล้วถามประชาธิปัตย์ทำไมคุมไม่เลี้ยงติ๊กไม่ได้เหรอ ถ้าคุมไม่ได้ขับออกสิ เอาเหมือนพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่ก็มันก็คุมลูกน้องไม่ได้ลูกน้องฝ่าฝืนขับออก ถูกไหมอันนี้ประชาธิปัตย์แน่จริงขับออกไหม ผมเห็นประชาธิปัตย์นะพูดในสภาอย่าง เวลายกมือก็ไปยกสนับสนุนผมก็ยังถามเอ้พี่ ทำไมเวลาอภิปรายอย่างนะยกมืออย่างมันบอก มันเป็นมติพรรคอย่างนั้นก็อ้างกันอยู่อย่างเงี้ยนะ
อืม
คือคนจริงใจมันต้องจริงใจที่นะอย่ามาหลอกพี่น้องประชาชนเลยผมไม่เคยเชื่อนะ ผมไม่เชื่อ
แล้วถ้าหลังจากนี้อะค่ะเราเรียกร้องกันแล้วเราขอให้มีการตรวจสอบทบทวนอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้ารัฐบาลยังดื้อที่จะซื้อต่อไปอันนี้ท่านได้คิดไหมคะว่าหลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อ
นี่ตามระบบ
ค่ะ
นะฮะ ตามระบบมันก็ต้องเข้าสู่สภาพิจารณาก่อนในวาระที่2ที่
ค่ะ
3ใช่ไหมฮะ นะก็ต้องมาฟังเสียงสสเราเรื่องก็ต้องมีการอภิปรายอีก นะผมถามว่านี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากนะว่าพี่น้องประชาชนน่ะตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนตกงานไม่มีงานทำนะไอ้เงินที่จะไปแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนช่วงที่มีโควิดนะรัฐบาลก็ทำไม่ได้ เพราะรัฐธรรมนูญนะบัญญัติไว้ชัดเจนนะว่า รัฐมีหน้าที่ดูแลประชาชนนะครับ
ค่ะ
เมื่อเกิดโรคระบาด ใช่ไหมรัฐจะต้องดูแลโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ปรากฏว่ารัฐบาลออกมาตรการต่างๆมาประกาศเคอร์ฟิวออกพระราชกำหนดมาพระราชกำหนดมานะตอนนี้ยังไม่ยกเลิกเลย
ค่ะ
ห้ามนู่นห้ามนี่แล้วพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนแล้วรัฐก็มีปัญญาเยียวยาให้เขา
ค่ะ
แล้วแถมพอ จะตั้งงบประมาณก็จะเอาเงินแทนที่มาเยียวยาเขาเนี่ยนะก็เอาเงินออกไปนอกประเทศอีก
ค่ะ
ผมถามในครอบครัวเราเนี่ย นะครอบครัวหนึ่งนะถ้าใช้เงินนะสุรุ่ยสุร่ายใช่ไหม กินเที่ยว ใช่ไหมเล่นการพนันมันก็ไม่เจริญหรอกครอบครัวนี้แต่ครอบครัวนี้ถ้าประหยัดนะ มัธยัสถ์จะจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ควรจะใช้ใช่ไหมครอบครัวนี้มันก็เจริญเอาเจริญเอาบ้านเราเหมือนกันเวลาเนี้ยนะที่มันซื้อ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 สร้างสร้างสร้างทำทำกันลื้อแล้วก็ทำกันใหม่อย่างเงี้ย มันไม่ประหยัดมันจะเอาค่าคอมมิชชั่นอย่างเดียว นะมันจนกระทั่งติดเป็นนิสัยติดเป็นสันดานแล้วมีอะไรก็ต่างๆเนี่ยโครงการนั้นเนี่ยจะต้องมีคอมมิชชั่นตรงนั้นนะ แล้วหนักกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าแก้ตรงนี้ไม่หายลำบากนะครับ นะ
ท่านค่ะและที่เขาบอกว่าทางกองทัพกับรัฐบาลบอกว่าเงินในการซื้อเรือดำน้ำครั้งนี้ค่ะเป็นสัดส่วนของกองทัพเรืออยู่แล้วส่วนเงินที่
มันบอกได้ไงเป็นสัดส่วนของกองทัพเรือเงินของประชาชนมันพูดได้ไง
แล้วเขาบอกว่าเงินที่เอาไว้ดูแลประชาชนเนี่ยเขาก็แบ่งเป็นสัดส่วนอีกต่างหากอันนี้อ้างได้ไหมคะ
นะ ไม่ได้ นะอ้าวผมเนี่ยพูดตรงๆไม่ใช่มาโม้หรือมาขี้คุยนะเมื่อน้องพูดมาอย่างนี้แล้วนะถามว่าเอ้าตอนพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องโควิดน่ะไม่มีการงานทำอะไรต่างๆเนี่ยนะประชาชนอดอยากต้องมาเข้าคิวนะรับอาหารกันจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
พี่อย่างเนี้ยนะยังต้องเอาเงินเดือนของตัวเองที่เก็บไว้ทั้งหมดเนี่ยนะไม่เคยใช้เลยที่ตั้งแต่เป็นสสนะ ไปแจกจ่ายประชาชนหมดนะเราไม่ได้แยกเนี่ยเฮ้ยนี่เงินของเรานะ
อืม
เงินของเรานะประชาชนเดือดร้อนก็ไม่สนใจนะ ประชาชนเดือดร้อนผมก็เอาเงินของผมให้ไปได้ถ้าผมให้ได้มากกว่านี้ผมก็อยากจะให้แต่มันก็มีระเบียบกกต.รองรับไว้ถ้าเราให้มากก็จะไปตัดค่าใช้จ่าย เราตอนหาเสียงเลือกตั้งข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เลยให้ได้จำกัดแค่นี้เองใช่ไหมแล้วนี่กองทัพเรือเนี่ยถามว่าเงินทั้งหมดว่าอย่าเป็นเงินส่วน นี่เลยแม้แต่เงินเดือนของคุณบี้เลี้ยงของคุณค่าใช้จ่ายประจำวันของพวกคุณก็ภาษีของประชาชน คุณกล้าเสียสละมาให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนบ้างไหมอ่ะ
อืม
ใช่ไหม นะนี่ไอ้ บางคนก็รับเงินสองทางใช่ไหม รับเงินเป็นข้าราชการด้วยรับเงินเป็นวุฒิสมาชิกด้วยอย่างเงี้ยแล้วมันใช้เวลาทำงานเวลาเดียวกันหรือเปล่าล่ะมันก็เวลาราชการทั้งนั้นมันต้องรับทางเดียวนี่คสช.เนี่ยออกกฎหมายมาอย่างยอมให้รับสองทางเพื่อเอาใจพวกนี้นะจะได้เป็นพวกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ใช้เงินตัวเองใช้เงินภาษีประชาชนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่อ้างว่าเฮ้ยนี่มันเงินของกองทัพของใครอยากจะรู้นะมึงยังกินเงินเดือนแล้วของเขาของประชาชนทั้งนั้นน่ะทหารวันๆทำอะไร นะทหารเรือแม่งก็ทาสีขัดสนิมเรือเท่านั้นน่ะ
อืม
ไม่ได้มีอะไรหรอก นะว่างๆก็กินเหล้าเมาเที่ยวผมรู้นะพี่ผมทหารเรือรุ่นก่อยพวกนี้ทั้งนั้นเพื่อนผมทหารเรือรุ่นก่อยพวกนี้ทั้งนั้น รู้นิสัยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรวันๆไม่มีงานทำทหารเนี่ยยุบไปได้เลย2 ใน 3ผมบอกจะให้ นะหรือกำลังพลนิดเดียวก็พอ นะ ไม่มีความจำเป็น
ค่ะแล้วการซื้อขายอะค่ะส่วนตัวท่านมองว่าถูกต้องหรือไม่คะแล้วก็ในเรื่องของ G2G ที่คุณยุทธพงศ์บอกว่ามันไม่จริงอันนี้ในส่วนตัวแล้วท่านมองยังไง
มันไม่มีหรอก G2G มึงจะไปซื้อเขาก็ซื้อเขาไม่เหมือนการตกลงกันนะรัฐต่อรัฐอะไรต่างๆนะหรือรัฐต่อรัฐถ้า G2G เจนถ้าผมซื้อเรือดำน้ำนะ
ค่ะ
ถ้าผมจะซื้อเรือดำน้ำผมเอาข้าวไปแลกเปลี่ยน เอามันไปแลกเปลี่ยนเอาอ้อยไปแลกเปลี่ยนเอายางไปแลกเปลี่ยน
ค่ะ
แล้วทำไมต้องเอาเงินไปซื้อผมอยากจะรู้
ค่ะ
ถ้าทหารเรือจะอ้างเอิงว่ามี G2G อะไรเงี้ยเอ้าซื้อมาเท่าไหร่ ไม่ต้องใช้เงินนะ เอายางไปราคายางภาคใต้กำลังแย่เนี่ย ราคาปาล์มนะพี่น้องประชาชนเดือดร้อนอ้อยเอ้ยข้าวเข้า มันเมินได้หมดนะเอาไป นะสินค้าเรายิ่งขายไม่ออกเก็บไว้ยิ่งเสียใช่ไหมพวกเนี้ย โดยเฉพาะผลไม้เสียอ้าวซื้อจากจีนใช่ไหมเท่าไหร่ 22,500 ล้านใช่ไหมเอาไปเลยทุเรียนทั้งหมดเงาะทั้งหมดนะลิ้นจี่ทั้งหมดลำไยทั้งหมดให้ไปเลย นะเอามาฐานเรือเอามาอย่างนี้ นะนี่คุณเนี่ยแหมเอาส่วนต่าง นะใครๆก็รู้นะ
หลายๆคนบอกว่าในคอมเมนต์นะคะมีการบอกว่ารู้สึกว่า เห็นด้วยกับแนวคิดของท่านที่ท่านบอกว่าการซื้อเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องแล้วก็ตอนนี้ค่ะที่หลายๆคนกังวลก็คือถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้แล้วเรายืดระยะเวลาออกไปจะได้ไหมคะหรือว่าเรือดำน้ำเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ไอ้ของเก่าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ซื้อแล้วยังไม่ได้ก็ยังยกเลิกได้เลยเสียค่าปรับไปหน่อย
อืม
จริงไหม มันยังไม่เสร็จนี่กว่าจะได้ตั้ง7 ปี
ค่ะ
แล้วคนที่ได้คอมมิชชั่นตอนนี้ก็คือคนอยู่ปัจจุบันเนี่ยแหละ ใช่ไหม
ก็คือส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่ามีการซื้อแต่ว่าไม่ใช่ในช่วงนี้ท่านก็ว่ามันก็ยังได้ใช่ไหมคะ
เนี่ยนะมันไม่จำเป็นเรายังดูประเทศเราเนี่ยจะต้องใช้เงินพัฒนาประเทศอีกเยอะๆแล้วถามว่าไอ้พวกเนี้ยมันลงไปพบปะพี่น้องประชาชนบ้างหรือเปล่าไม่ต้องทหารเรือหรอก
ค่ะ ค่ะ
นะทหารเรือไม่ใช่นักการเมืองก็อยู่แต่ในหน่วยฐานบกฐานอากาศก็อยู่ในหน่วยไม่รู้หรอกพี่น้องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนยังไงหรือคุณประยุทธ์จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเขียนรัฐธรรมนูญแอบแฝงเอาไว้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นไหมคุณประยุทธ์ลงไปพบปะพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนก็ลงไปประชุมนู่นประชุมนี่อย่างที่เห็นเนี่ยแต่ลงไปเดินเข้าไปในตลาดร้านค้าเข้าไปในชุมชนเข้าไปในสลัมดูอยู่พี่น้องประชาชนเขาอยู่กันยังไงกินยังไงนอนกันยังไงคุณประยุทธ์เคยลงไปไหม
ค่ะ อืม
พี่น้องประชาชนนะทั้งประเทศยังมีความเดือดร้อนมาก ไม่ได้โม้นะคุณไปเอานโยบายพรรคเสรีรวมไทยมาเลยนะ จะคิดนู่นทำนี่ต่างๆนะไม่ว่าจะให้ สร้าง ให้พี่น้องประชาชนมีที่ค้าขายทำมาหากิน นะหาที่ดินให้ประชาชนอยู่อาศัยนะหรือแม้กระทั่งให้เรียนฟรีรักษาพยาบาลฟรียกหนี้กยศให้มีเบี้ยมีบำนาญผู้สูงอายุ ผู้พิการอะไรต่างๆนี่นะ ไม่มีนโยบายเลยที่จะเอาไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เอาไปทำนอกลู่นอกทางนโยบายเราเนี่ยลงสู่ประชาชนหมดเพราะฉะนั้นงบประมาณทั้งหมดเนี่ยก็จะลงสู่ประชาชน ปีหนึ่งได้แค่นี้ปีสองมันก็มากขึ้นปีห้าสัก5 ปีนะประเทศมันเจริญแต่ถ้ามันเอาเงินออกนอกประเทศหมดคนจะ ประเทศจะเจริญได้ไง
จริงๆแล้วเรือดำน้ำเนี่ยเท่ากับว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยถ้าไทยจะซื้อมา
ไม่มีจำเป็นเอาละรับรอง วันเด็กปีหน้าเอ้ยไม่ใช่ปีหน้าได้มาเมื่อไหร่มันก็เอามาโชว์วันเด็กอ่ะคอยดูก็แล้วกัน นะ
ค่ะท่านค่ะคำถามสุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านฝากอะไรถึงสสที่คิดว่าจะโหวตหนุนในการซื้อเรือดำน้ำหน่อยค่ะ
นะสสเนี่ยนะครับทุกคนมันมีเอกสิทธิ์ก็จริง
ค่ะ
นะครับ นะแต่ว่าคุณควรจะใช้เอกสิทธิ์นั้นเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับอย่าไปใช้เอกสิทธิ์นั้นเพื่อเอื้อประโยชน์กัน โอเคฝ่ายรัฐบาล นะเห็นว่ามีเสียงมากกว่า
ค่ะ
นะก็จะยกมือสนับสนุนเกื้อกัน พลังประชารัฐก็เกื้อภูมิใจไทยเกื้อประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยก็เกื้อ พลังประชารัฐเกื้อประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์ก็เอื้อ พลังประชารัฐกับภูมิใจไทยคุณทำอย่างนั้นเหรอ นะ มันไม่ควรจะทำนะถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำอะไรโดยไม่ถูกต้องนะผมอยากให้เสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้แก้ไปเลยเรื่องเอกสิทธิ์สสในสภาเนี่ยมันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองใช่ไหม ควรแก้เลยไม่ต้องคุ้มครองแล้วล่ะนะคุณคิดอย่างพูดอย่างทำอย่างนะสามารถดำเนินคดีได้นะมันต้องอย่างนั้นนะมันจะได้หมดไปเพราะฉะนั้นที่อยู่ในเห็นในสภาเนี่ยนะพูดอย่างเนี่ยมันทำอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไว้แล้วพอถามเอ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยมันบอกมติพรรค เราไม่รู้จะเอาผิดกับใครนะนอกจากพี่น้องประชาชน จะต้องสั่งสอนในพรรคพวกนี้
ค่ะ
นะไม่ให้ผุดให้เกิดแล้วไม่เรื่องมันต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะก็ได้พูดคุยกับท่านเสรีพิสุทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะหายข้องใจนะคะกับเรื่องของเรือดำน้ำว่ามีประโยชน์อย่างไรกับประเทศไทยหรือว่าเราควรจะซื้อหรือไม่นะคะก็เดี๋ยวถ้าหลังจากนี้นะคะมีความคืบหน้าเรายังคงเกาะติดกันได้ที่ Bike Today ค่ะ